นี่เนื้อผมพยายามจะเน้นเนื้อ เน้นเนื้อ พิมพ์ถูกเนื้อใช่ธรรมชาติต้องได้ นี่ให้ดูเนื้อ พระสมเด็จวัดระฆังเป็น สิ่งที่เด็ดขาดที่สุด เนี่ยทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อทั้งธรรมชาติ ความคมชัดลึก ที่ไม่มีใน พระเกจิยุคหลังๆยังมาไม่ถึงเนี่ย ความคมชัดลึก เนื้อ เนี่ยเส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยหรือเส้นขนมจีน ลอยอยู่ด้านบนเนี่ย เส้นขนมจีน เนี่ยเป็นทีเด็ดขั้นสูงสุดเลยเส้นขนมจีน เนี่ยหรือเส้นซุ้มครอบแก้ว แป้วซ้ายท่านครูบอกแป้วซ้าย เนี่ยแป้วซ้าย ใบหน้ามะตูมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดลบมุม นี่ให้ดูชัดๆชัดๆที่สุด เนี่ยริ้วร่องรอยเนี่ยรอยหนอนด้น คือเนื้อมวลสารมงคลย่อยสลายแล้วก็หลุดหายไป เนี่ยมีเฉพาะที่ วัดระฆังที่เดียวเท่านั้นเอง ถือเป็นทีเด็ดขั้นสูงสุด เข่าซ้าย เข่าซ้ายนูนเด่นเนี่ย เส้นชายจีวร บางๆพาดผ่านจากข้อมือไปยังเข่าซ้ายเนี่ย เส้นชายจีวรเนี่ย ด้านฝาเป็นร่องลึก เนี่ยด้านซ้ายเส้นชายจีวร เนี่ย ค่อยๆพาดผ่านบางๆเบาๆ ไปยังเข่าซ้าย นี่คือเป็นทีเด็ดขั้นสูงสุดในพระสมเด็จวัดระฆัง